สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาว YouTube ที่รักและเคารพสู่กูทุกคนเด้อพี่น้อง บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ใกล้ต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีครับผม มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสาน มื้อนี้พ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานสิพาพี่พาน้องมาเสนอ เมนูเมนูหนึ่งชื่อว่า ผัดเผ็ดปลาไหลสูตรโบราณครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาพ่อแม่พี่น้องไปแนะนำเครื่องก่อนครับว่ามีเครื่องเครื่องก็บ่มีหยังมากมายครับ ก็มีเกลือ แล้วก็มีตะไคร้แล้วก็กระเทียมข่าหน่อยหนึ่งครับผม แล้วก็มีผงชูรสแล้วก็เป็นพริกไทยเม็ด แล้วก็มี ผักชีตูไทยหรือว่า โหระพาเอ้ยบ่แม่นผักชีตูไทยหรือว่ากะเพราครับผม แล้วก็พริกแห้งครับผม ผู้ใดมักเผ็ด หรือว่า ก็ใส่หลายๆคันผู้บ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆครับผมแล้วก็มีใบมะกรูด ครับผมก็มีเคียงแค่นี้แล้วก็มีน้ำปลา ครับผม แล้วก็มี น้ำมันพืชหน่อยหนึ่งครับผม แล้วที่แน่ๆขาดบ่ได้ก็คือ เป็นปลาไหลครับผม เดี๋ยวผมสิเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังก่อนผมสิสิเฮ็ดเนาะ ขั้นตอนของการเฮ็ดปลาไหลก็คือ อันดับแรกเราได้ปลาไหลมาปึ๊บผมต้องเอาเอาเมือกเอาเอาเมือกเอายางมันออก เอาออกแบบใดติ ก็คือเอาปลาไหลเนี่ยไปคลุกใส่สีเทาธรรมดาแล้วก็รูดเมือกรูดเมือกออกให้มันหมดครับผม รูดออก สองสาม เที่ยก็ออกหมดแล้วเราก็ไปล้างน้ำให้มันสะอาด พอสะอาดแล้วก็เอามามาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้แหละครับเพราะว่าผมก็บ่ได้เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องฟังเอ่อเบิ่งเพราะว่า ผมก็อาศัยว่ามาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังแค่นั้นนะครับผม แล้วก็ มีแค่นี้แหละครับขั้นตอน ขั้นตอนต่อไปผมก็สิได้นำเครื่องใส่ครกแล้วก็ ก็สิเอาไป ไปไปตำให้มันละเอียดก่อนครับผมแล้วก็มี พริก พริกแล้วก็ เอา พริกไทยเม็ด แล้วก็เป็นข่าเอ่อข่าตะไคร้แล้วก็กระเทียมครับผมโขลกใส่กันหน่อยหนึ่ง ตำมุนแล้วบาดที่นี้เอา นี่แหละครับเกลือเกลือใส่หน่อยหนึ่งคันเราบ่ใส่เกลือแล้วมันสิ สิสิบ่ละเอียดไว นะสิได้ละเอียดไว ครับตำไป เด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับแค่นี้ก็ถือว่า ผ่านแล้วครับ บ่แต่ละเอียดปานใดก็ได้ ขั้นตอนต่อไปก็ กระทะขึ้นเตาเลยพี่น้อง เตาก็เตาแบบโบราณนะครับบ่ต้องไปเตากอกแล้วแก๊สกับ แบบ เมื่อเอากระทะ ข้างเตาเรียบร้อยแล้วพอกระทะร้อนแล้วน้ำมันใส่หน่อยนึงพี่น้องน้ำมันพืชใส่หน่อยนึงเด้อเอาพอ บ่ต้องใส่หลายพอเฮาผัดเครื่องให้มันมีกลิ่นหอม ครับผม เครื่องที่เฮาตำไว้ง่าย กวด เฮ็ดกินค่ำๆพี่น้องเอ่อ ถ้าหากเสียงบ่พอหรือว่ามันมืดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ทำการทำงานอยู่กะ มากินผัดเผ็ดปลาไหลนำพ่อใหญ่ตุ่ย พ่อใหญ่ตุ่ยได้ปลาไหล บาดนี้ก็สิได้นำเอาปลาไหลลงไป ไปขัวเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยปลาไหลตัวใหญ่เด้พี่น้อง บ่หลายตัวเด้มี มีปลาไหลแค่สองตัวแต่ว่า เด้อพี่น้องเอ้ยมาอยู่มากินนำกันเด้อ พี่น้องลองเอาไปเฮ็ด เครื่องปรุงแบบน้ำปลาชูรสธรรมดาบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาเลย เป็นครึ่งครึ่งไทยครึ่งอีสานพี่น้อง สูตรนี้แซ่บ เมื่อ ผัดปลาไหลได้ที่แล้วครับ สุกเนี่ย สุกสุกสุกแล้วล่ะครับบาดที่นี่สิเอาเอาน้ำใส่เด้อบาด ครับผม ขั้นตอนต่อไปน้ำธรรมดาใส่เลย ใส่ใส่ใส่ไว้เพื่อหยังติเวลาเฮากินเฮาสิได้ได้ซดน้ำไปนำอยู่พี่น้อง เวลาเฮากินเฮาสิได้ซดน้ำไปนำ อ่า พอใส่ปลาไหลแล้วใส่น้ำแล้วแล้วบาดนี้ เฮาสิได้เอาใบมะกรูดพี่น้อง นี่คือใบมะกรูดที่ผมผมไอ้ เฮ็ดหั่นๆไว้เนี่ยแล้วครับผมใส่ ง่ายๆใบมะกรูด แล้วก็สิเป็น ผงปรุงรสพี่น้อง หรือว่าชูรสนั่นแหละ ใส่ไปเลย ง่ายๆ สูตรโบราณนี่บ่ยากเด้พี่น้องบ่กล้าถ้า ไปผัดให้มันแห้งแล้วก็ อันนี้เป็น ผักอีตูไทยผมก็เก็บมาจากธรรมชาติบ่ได้ปลูกเด้พี่น้อง ผมเก็บมาจากทุ่งนาที่มันเกิดเองนี่ธรรมชาติหอมกลิ่นนี่ฉุน เหมาะสำหรับเอามา นี่แหละ เฮ็ด ปลาไหลนี่แหละครับผม ซอสเสือบ่ต้องครึ่งไทยครึ่งอีสานพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อแซ่บ อ่าบาดที่นี่ พอเฮาใส่จังซี่แล้วปึ๊บเฮาสิเอา เอาแนวมาปิดที่บัดนี้เอาแนวมาครอบฝาหม้อ แล้วก็น้ำปลาเด้พี่น้องน้ำปลา โอเค มานี่เฮาก็เอาฝาหม้อมาปิดกะว่ามันสุกได้ที่แล้วก็คือขั้นตอนก็ จบสิ้น ผมขั้นตอนนี้บาดนี้ฝาหม้อปิดเลยปิดไว้ค่อยมาเบิ่งอีก ตอนสุกครับผม ครับพี่น้องครับ ผมกะว่าปัน กะว่ามันสุกแล้วล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวบัดที่นี้เฮาสิมาเปิดเบิ่งหน้าตาครับผมสิเป็นจังไดโอ้โห ควันห่วยๆเลยพี่น้อง หอมกลุ่มเลยบาดนี้ เอาพี่น้องเดี๋ยวผมซิมให้เบิ่งกัน มันสิแซ่บบ่มาเด้อพี่น้องเด้อมาอยู่มากินนำกันเด้อเดี๋ยวผัดเผ็ดปลาไหลตัวบักใหญ่เด้อ ไปยังตุ้ยกินบ่หมดนี่ คนก็น้อยกว่าเก่า เขาเจ้ากลับกรุงเทพหมดแล้วพี่น้อง เป่ากันมันฮ้อน อืม สุดยอดพี่น้องมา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 กินนำกัน ไปไปหาข้าวหาน้ำมากินนำกันมาพี่น้องเอ้ยแซ่บ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องเอ้ยแล้วเด้อบาดนี้มามาพี่น้องมากินนำกันบาดเนี่ยมาหาข้าวหาน้ำมากินนำกัน มาลองเบิ่งเมนูผัดเผ็ดปลาไหล พ่อใหญ่ตุ่ยแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องมา หาข้าวหาน้ำมา แซ่บๆนำกันเด้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่ยลองเบิ่งก่อนแซ่บปานใด อืม
มีหอยตรงน้อย
อืม ได้การเลยบัดพี่น้องเอามาหยำมาบัด อันนี้เป็นหอยพี่น้องพี่เป็นหอยหอยขมหอยนา พ่อใหญ่ตุยไปขัวมา กินกับแจ่วบักกอก แซ่บคือกันพี่น้อง นี่แหละอาหารอีสานบ้านเฮา อืม อืม เข้าตาพี่น้องเอ้ย อืม นี่หางมันพี่น้องหางหมดใหญ่เลยเนี่ย เออพี่น้องบาดที่นี่บ่หลายคนเลย ตอนแรกอะหลายคนอยู่ช่วงปีใหม่บ่หันบาดที่นี่เขาเจ้ากลับกรุงเทพหมดแล้ว เดี๋ยวอยู่ซ้ำนี่ละ นั่งกินน้ำกันย่ำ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 เนี่ยบาดเนี่ยกลายเป็นโศกเศร้าเหงาหงอย อืม กระดูกมันก็ยำได้เลยพี่น้อง ตอนมันกินปลาไหลนะ ปลาไหลธรรมชาติ เผ็ดกำลังพอดีพอดี นี่น้ำไม่สวดพร้อมเลยพี่น้องเลย อืม อืม ห้อง หอยไปขัวไม่ตัวอ้วนอ้วนพี่น้อง อืม แซ่บ เป็นแก้วบักกอก อันนี้ก็เป็นสูตรโบราณคือกันนี่แก้วบักกอก เอาเนาะพี่น้องบัดที่นี่ พ่อใหญ่ตุยก็ได้กินให้เบิ่งแล้ว บัดที่นี่ พ่อใหญ่ตุยก็สิได้ ฮอดเวลาเวลาลาพี่ลาน้องไปเด้บัดที่นี่ ครับ อ่าไว้คลิปหน้าจังค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูว่าผัดเผ็ดปลาไหลสูตรโบราณ อ่าพ่อแม่พี่น้อง ถูกใจคลิปคลิปนี้ก็ ให้พ่อแม่พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจ พ่อใหญ่ตุยเฮ็ดคลิปต่อๆไป สิได้เฮ็ดดีๆขึ้นกว่านี้ คำพูดคำจาใด ก็บ่เหมาะสมหรือว่าสุภาพก็ พ่อใหญ่ตุยก็ขอ โปรดขออภัยประทานอภัย แก่พี่แก่น้องเพื่อพี่คลิปต่อๆไปพ่อใหญ่ตุ่ยก็สินำเอาไป ปรับปรุง สำหรับคลิปนี้ผม และทีมงานลูกหลานทุกคนก็สิได้กล่าวอำลาพี่อำลาน้อง ไว้คลิปหน้าพ้อกันครับผมสวัสดีครับ